สวัสดีครับพี่น้อง พบกันเหมือนเช่นเคยกับผมในช่องชีวิตง่ายสไตล์ลูกทุ่งนะครับผม พามาตีผึ้งครับ เรียกว่ามาดูการตีผึ้งของพรานมืออาชีพครับผมครับ นี่ครับผมมากัน 3-4 คนพรานไก่เข้ามาครับ พอดีผมมาเที่ยวป่าหาเห็ดกับพรานไก่แล้วมาเจอ พี่ๆเขากำลังตีผึ้งครับผมก็เลยมาขออนุญาตถ่ายทำครับผมครับ <laughs> นี่ คุณตั้มครับผมเนาะ กับคุณเก้งครับผมครับคุณตั้มแล้วก็คุณต่อเป็นคนขึ้นครับผมครับ นี่รังผึ้งพี่น้องอู้รังใหญ่ แต่จากพี่น้องจะได้เห็นชัดไหม จะมองเห็นได้ชัดไม่รู้เพราะว่าย้อนแสงครับโอ้ไม่เห็นอะไรเลยโทษทีครับผม ฟ้าก็มนๆครับ อยู่ตรงนี้นะครับรังใหญ่มากครับผม ผึ้งหลวงครับผมรังเท่ากระด้งเลยครับ โอ้เดี๋ยวผมหาทิศทางแสงใหม่นะครับผม ทีมงานมืออาชีพเลยครับ ผมว่าเป็นทีมงานหาผึ้งขายครับผม แห่งบ้าน หาไปขายแถวบ้านใหม่ไทยเจริญครับอำเภอหนองบุญมากนครราชสีมาครับผมแต่ผมหามุมกล้องแป๊บนึงครับ อู้ทำไมพี่น้องจะมองเห็นเนาะผมอยากพี่น้องมองเห็น
กูว่าจะไม่ตีทอยไง
เดี๋ยวขอซูมแป๊บนึงนะครับผม
ทอยมึงโอ้โห
ครับพี่น้องรังผึ้งอยู่ตรงนี้ครับผมรังใหญ่มากครับผมครับถ้าเห็นไม่ชัดต้องขออภัยครับผมครับ นี่ครับ คุณต่อของเราขึ้นไปนู่นแล้วครับต้องตีทอยใช่ไหมครับผม กำลังเตรียมทอยกันครับ โอ้รังเท่ากระด้งเลยพี่น้อง ไม่มีใครเห็นสักทีครับเสียงว่าตามแม่กินดอกไม้มาประมาณ3 กิโลครับ ถึงมาเจอครับผมตามมา3 กิโลครับผมคิดดูครับผม ทีมงานนี่สุดยอดมืออาชีพจริงครับ ตามแม่กินดอกไม้มา3 กิโลมาเจอครับ อยู่กลางดงเลยครับเนี่ยกลางดงหนองตะไคร่ครับผม เอาละครับมาติดตามดูกันว่า พรานมืออาชีพเขา ทำยังไงกันครับ พวกผมนี่เป็นพรานฝึกหัดครับผม นี่ครับก็ถือว่ามาศึกษาเรียนรู้ครับผมครับ เรียนรู้ไปกับพี่ๆเขาด้วยครับผม
เรื่องทำไปแล้ว
กับคนต่อปีนขึ้นไปแล้วครับ ท้องฟ้ามนมากเลยวันนี้แสงไม่ค่อยดีครับพี่น้องถ้ามืดก็ต้องขออภัยครับ ฝนก็กำลังจะมาครับผม พรานไก่ก็เหมือนศึกษาดูงานครับ <laughs> นี่จริงๆพี่ๆเขาได้มาลังนึงแหละครับอยู่ในนี่ครับผม ขออนุญาตเปิดดูนิดนึงนะครับผม นี่ครับแต่ลังนี่ลังอ่อนครับแต่พอได้น้ำมาอยู่ พี่เขานี่เป็นพรานล่าผึ้งมืออาชีพเลยครับ อ้าวเตรียมหนีครับผมไปไหนดีฮะไปอยู่กับพรานนู่นแหละพรานไก่มาเถอะ ที่หนีไปไหนหรอ
อยู่ใต้ร่มข่อยชอบ
วายนะตามพรานมืออาชีพเขานี่แหละ นะครับผม
ตามเอง
ลบมา ดูด้วยกันไกลๆครับผมครับ ก็ไม่ได้เอากล้องขึ้นไปข้างบนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะเป็นการรบกวนคุณต่อครับพี่ต่อครับผม มานั่งดูอยู่กับคุณเก่งคุณตั้มครับผมครับ เอ้าแค่นี้ก็พ้นนี่ ใครเถอะ
ต่อไปนู่น
เอ้า
แต่ก็อาจจะไม่พ้น
อาจจะไม่พ้นโอ้ยพูดแต่จนเสียวแล้วเนี่ย นู่นขึ้นไปถึงรังแล้วครับแต่ยังไม่จุดครบเลย ถึงแล้วครับกำลังจะจุดครบครับผม ก็ขออภัยที่พี่น้องอาจจะไม่เห็นภาพด้วยครับแต่ผมขอบรรยายครับผมครับ เนาะเพราะว่าไม่ได้เอากล้องขึ้นไปครับผม
ยังวะ
โอ้เสียงว่ามีหมดแดงด่าพี่น้อง ขึ้นไปไกลๆเลยนั่นผึ้งก็ยังนิ่งอยู่เอาละเด้อ ยังไงดีลบนี่ นั่ง โอ้โห แต่คึมหึมมาเลย
เหลืองเลย
รังสวยไหมครับ
ทางขาวไง
อู้ยังสวย
โอ้ยถอดตรงกลางเหรอ
โอ้แต่ถอดตรงกลาง
ถอดแล้ว
อู้ถอดตรงกลางแสดงว่าผึ้งแก่มากแล้วเนาะ อุ้ย บินมานี่ไหมพี่
น้ำปิดตาบินมาเยอะ
น้ำปิดตาด้วย
น้ำไหม
น้ำปิดตาลังถอดตรงกลางครับผม
น้ำมัน ถอดไปชุดหนึ่ง
เนาะใช่ไหมพี่
มันแตกเป็นหลุมเป็นสายเลย
ถอดไปชุดหนึ่งเนี่ย
ไหนควรแก่ไม่เห็นมี ของเองคือมี
โอ้
<laughs> เก็บทุน
แกมืออาชีพแล้วแกไม่ต้องใช้เยอะแล้ว
อีกตอนนี้อย่าพยายามอย่าควันโดนรัง
ฮะหมายถึงตอนที่มันออกไปแม่มันบินออกไปแล้วนี่นะ อย่าให้ควันโดนรัง ทำไมล่ะครับ
เดี๋ยวมันจะใหญ่
อ๋อนี่ตอนนี่
อันนี้จะปาดเอาเลยแต่ว่าถ้าอยู่ตามบ้านทำอะไรจะตอนเอาไง
อ๋อถ้ากรณีตอนอย่าให้ควันโดนรังอ๋อโอเคครับแต่อันนี้ไม่ได้ตอนครับ
แค่ขูดแค่หัวหน้ามันพอ
ใช้ควันน้อยๆ แต่นี่แกปาดเอารังเลยเนาะปาดแล้วครับผม
ปล่อยไว้ก็หาย
ครับใช่ครับ
ปัญหามันเยอะ
โอ้ปาดรังใส่ ถุงแล้วครับผม
ทอดหัวหน้ำ
มีน้ำไหมเนาะ
นี่แล้วเนาะติดตาอย่างนี้เนาะ
พานไก่ทำไมไปแอบอยู่ขักแท้ดูพี่น้องใส่หมวกอีโม่งอีกต่างหากเนาะ <laughs> ขักโอ้
เสียวครับเสียว
ดูมาอยู่ดู
เสียวครับ
โอ้ใส่หมวกอีโม่งอีกต่างหากนะ
คนกลัวเนาะโดนมาหลายแล้ว
นี่ผมพี่น้อง
นี
นี่
่
ไม่ใส่อะไรเลยครับผม
เป็นอย่างนี้
<laughs> ทำไปงั้นแหละเรียกว่า
เยอะเลยล่ะ
แต่ก็ไม่มากวนนะเนาะไม่บินมาเลยครับ
พี่ว่าไม่ดูเลยลัง
กวนปวดขาหนุนวิ่ง
เสียงใครไออยู่นะเสียงชาวไร่ <laughs> ชาวไร่มันมาทำรุ่นโดนซะละ อุ้ยเริ่มมาเหมือนกันใช่ไหมพี่ เริ่มมาเริ่มมา เริ่มมา
มันมาแล้ว
เริ่มมาละ
ไปครับ คาถาการถึงต่อสู้วิ่ง
เดี๋ยวผมไม่หนีผมจะเข้ามาอยู่นี่
ไม่ได้
มาแอบดูครับ มันหวังว่ามันจะไม่เห็นผม นี่ อู้ พี่ต่อกำลังตัดหัวน้ำครับผม พี่ต่อกำลังตัดหัวน้ำครับ ตัดหัวน้ำใส่ถุงแล้วครับ เอาถุงครอบหัวน้ำละ เอาถุงครอบหัวน้ำแล้วครับ ตัดละตัดแล้วนะครับ น่าจะมีน้ำครับรังนี่ อู้รังใหญ่ครับพี่น้องเดี๋ยวผมจะพามาดูตอนรังผึ้งลงมาถึงพื้นแล้วเนาะ อยู่กับต้นดังดำครับผม ผึ้งรังนี่ เรียบร้อยครับใส่ถุงเรียบร้อยแล้วก็ กำลังเอาน้ำใส่ย่ามครับผมครับแล้วก็อีกหน่อยก็คงลงมาครับผม เอาละครับเดี๋ยวคอยดูตอน ผึ้งลงมาถึงพื้นแล้วนะครับผม ทีมงานผมก็ นี่ครับถอยออกมาอยู่ด้านนี้ครับผม พรานไก่หายไปเลยครับ <laughs> พรานไก่หาย ไปถึงไหน <laughs> พรานไก่ก็ทำท่าไปงั้นเลยครับผม <laughs> นี่ครับทีมงานล่าผึ้งสามพรานครับผมครับแห่งป่านโอ้ที่จริงมากันคนละบ้านเลยเนาะ คุณต่อมาจากบ้านใหม่นี่ครับ คุณเก่งมาจากหนองไม้ไผ่ คุณตั้มมาจากอะไรนะผมลืมอีกแหละด่านตลอด
รับ
บ้านโอ้โยงลงมาเลย
ทำไม
ใครกล้าไปหลับดิ
คุณพอทำไม
โอ้โยงลงมาเลยครับ ต้องใส่ หมวกอีโม่งครับผมไปหลับผึ้งครับ
ไม่จะไปคันกะทิเลย
โยนผึ้ง โยงผึ้งลงมาแล้ว เอาทอยมาเลยไม่ได้ทอยนี่จ้ะ
ไม่ต้องถอย
ไม่ต้องทอยเนาะพอปีนได้เยอะ
ปล่อยมันไม่ค่อยคมดามันไม่ได้ผล
จ้ะ
ไม่ได้แต่ง
แต่ถ้าเป็นต้นมูนี่ต้องทอยแล้วครับนี่เมื่อก่อนมันเคยอยู่ต้นนี้เนาะเห็นคุณเก่งบอกเราให้ฟัง ครับมันเคยอยู่ต้นนี้แต่เดี๋ยวนี้มันตอนนี้มันย้ายมาอยู่ต้นกลางกันครับ กำลังลงมากับผมโอ้โหทิ้งครบลงมาแล้ว ไม่ต้องมีครบเลย โอ้ยรังผึ้งมาแล้วพี่น้องรังผึ้งมาแล้วนี่อยู่คุณเก่งครับ เอาตามเต็มเลยวะล่ะ
ตามหลัง
ทำไงดี
ออกไปข้างนอกเลย
เนาะ ถอยถอยถอยครับผมตามมาเต็มเลย ตามมาครับผม สองสามแม่ครับเท่าที่ผมเห็นในตานะ เอาละครับถอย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  ถอยถอยถอยขอโทษนะครับขอโทษนะครับ พรานไก่เสียงไปแอบดูคลิปดูฟุตบอลอยู่นู้น พรานไก่ผึ้งมาแล้ว ถอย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  ถอยถอยถอย โอ้ยังตามมาอยู่เลยสองสามแม่ บินมาแล้ว ถอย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  ตามลังมาครับ ไม่เห็นแล้วครับไม่เห็นแล้วยังมีอยู่ยังมีอยู่โอ้โห โอ้ยตามมาเต็มเลย
วางไว้นั่นแหละเก่งวางไว้อย่าง
โอ้ตามมา โอ้ตามมาเป็น10แม่เลยครับ ตามมาเป็น10แม่เลย โอ้ตามมาเป็น10แม่เลยครับยังบินเต็มอยู่เลยครับ
เดี๋ยวเราขบมา
โอ้เคล็ดลับคือวางรังไว้เลยครับ <laughs> แต่กาก็ไม่เอามาเราถึง
ลงจ้ารถ
ผมก็ยอมเสี่ยงเลยครับนี่ นั่งไทยดูยอมเสี่ยงครับผม
เอาใส่ตะกร้า
นี่คุณต่อลงมาแล้วครับผม คนขึ้นตีของเรา
เอาแม่มาทำอะไรดีเนี่ย
อู้แม่มาเต็มเลยครับ
คนข้างบนเขายังไม่มีอะไรเลยคนข้างล่างเลยแม่เต็ม
เอาไม่ต้องจุดครบนี่จ้ะ เดี๋ยวพามาดูกันโอ้ยเสียงเลยผมเสียงละ แหมไม่ได้ใส่หมวกอะไรก็เข้าซะด้วยนะผมก็ได้ โอ้มีน้ำสุดยอด
เอ้ยหน่ำใหญ่ได้เว้ย
โอ้น้ำลายหนู อาด น้ำใหญ่น้ำเยอะครับผม กี่โลจ้ะประมาณ
ประมาณสัก3-4 ขวดได้
3-4 ขวดได้เลยเนาะโอ้นี่ลัง โอ้ยเจ้า ยอด
แม่มาทำไม
โอ้กูอยู่บนยังไม่มีแม่ตามกูสักแม่งเลย
<laughs> ตามคนถือลังเนาะ <laughs> เฮ้ยสุดยอดครับ
เอ้าหมดแดงเต็มหัวหมวกกระแดงเจาะ
ขอช่างขอช่าง
ได้ครับ
ติโต10 โล
ได้อยู่
10 โลเลยแหละเนาะไม่ขาดแล้วครับผม ปาด
โอเค เอาตามมาจะ
ไป เรียบร้อยครับพี่น้องโอ้มันยังบินตอม
เก่งเยอะกะ
เต็มเลยพี่น้องในกล้องไม่รู้เห็นไหมนะครับ ผมก็ยอมเสี่ยงกันแล้ว เอาละครับถอยครับผมนี่ครับทีมงานเราครับผม เอาละครับพี่น้องคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้นะครับผมและทุกคนนะครับผมลาไปก่อนครับสวัสดีครับเจอกันในคลิปหน้าครับผมครับฝากติดตามด้วยนะครับ
เจอกันไป